รองเท้าหลุด
เย้
อืมนี่ไม่ใช่มือนะนี่เท้า
<laughs> เย้ ตัวนี้นี่เพิ่งเปลี่ยนถ่านเลยนะทุกคน แล้วคือมันเย็บติดอะไม่มีแบบว่าไม่มีซิปไม่มีอะไรนะ
อืม
<laughs> ก็เลยต้องผ่า ผ่าหลัง ให้คุณย่าผ่าให้ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนให้แหละ เย้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย พี่เรนเดียร์เสร็จแล้ว เอ้า พี่มีเนยมาแล้ว อู้ บัตเตอร์แบร์ บัตเตอร์แบร์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ ใช้มือ สวัสดีค่ะ พี่มีเนย พี่มีเนยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องแสนดี ตื่นเช้าจังเลยนะคะ ใครกินนม ใครกินนมไม่หมดนะ ฮะ ใครกินนมไม่หมดขวดคะ อ่ะ ใครชื่อแสนดียกมือขึ้น ใครชื่อแสนดียกมือหน่อย เอ้ย ใคร เออเล่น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 เบาๆ เล่นกับพี่เบาๆนะ โอเคไหมคะ Gentle gentle สวัสดีค่ะ แสนดีอยู่ไหนแสนดีอยู่ไหน เอ้า อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือเปล่าสุขสบายดีหรือเปล่า ลาลาลาสวัสดี สวัสดีค่ะ จ๊ะเอ๋ แสนดีกำลังคุยกับอยู่อยู่กับพี่หมีเนยนะคะ ชอบมาก รักมาก อือหือ ยังไงลูก เอาพี่หมีเนยเขาเขามีตาโตโตใช่ไหมคะลูก เอาตาเขาอยู่ไหนคะ ตาอยู่นี่ ตาอยู่นี่ จมูกอยู่ไหน จมูกอยู่นี่ ปากอยู่ไหน ปากอยู่นี่ ใช่ไหมคะ โอ้โห นะแม่ใส่ถุงเท้าให้อะ เล่นไปก่อน อืม ใส่ถุงเท้าก่อนนะ
มามามา
<laughs> มา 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 ค่ะ แสนดีบอกพี่ๆซิวันที่หกกุมภาพันธ์มาฟังเพลงใหม่คุณแม่กันด้วยนะคะ หกกุมภาพันธ์นะทาง YouTube นะคะ ทุกช่องทางเลย ชื่อเพลงยอมแล้วนะคะ ทุกคนช่วยแชร์กันด้วย ช่วยแชร์ด้วยนะคะ โอ้จุ๊บจุ๊บเหรอ จุ๊บจุ๊บกันเหรอ ฮะฮะ ฮะ ฮะ อือ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนี้มีเสียงใหม่นะ อะ เสียงใหม่ของแสนดีเป็นไงคะ เสียงใหม่เป็นไง เอองึกเอองึกงึกงึกใช่ไหม <laughs> โอ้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 จะลุกแล้วบอก ให้ให้กลิ้งไหมจ้ะจ้ะจ้ะ เออโอ้โอ้โอ้กลิ้งนะกลิ้งนะ กลิ้งตกลงมาเลยมานี่ กลิ้งตกลงมานี่ ไม่เจ็บหรอก ฮึบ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 
มามาหาพี่หมีเนี่ย
มาหาพี่หมีเนยนี่พี่หมีเนยอยู่นี่ค่ะ โอ้ <laughs> ไหน พี่หมีเนย โอ้ เราจมูกคิตตี้ไหมคะเราจมูกคิตตี้ไหมคะ <laughs> คิ้วดกดำนี่มาหาพี่หมีมามาหาพี่หมีเนยมา <laughs> พ่อพ่อไม่ไหว
ง่วงละ
พ่อง่วง อ่ะพ่อนอนตรงนู้นไหม
มาที่ไหน
<laughs> สวัสดีล่ะคะ สวัสดีเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ง่วง
ขอบคุณค่ะอ้าวง่วงง่วงง่วงทั้งพ่อทั้งลูก
นอนกันไหมนอนกันดีกว่า
อ่ะได้ได้ได้
ไปละ
พอแล้วเหรอ
อืม
จะไปแล้วเหรอ เออ ยังสนุกอยู่เลย
อะไร
อ้าว เอ้า ฝากด้วยนะคะ วันที่หกกุมภาพันธ์นะคะ มีเพลงใหม่นะ ถ่าย เอ็ม วี เสร็จแล้ว เอ็ม วี น่ารักมาก พระเอกนางเอกน่ารักมาก มาดู มาดู เอ็ม วี กัน นะคะ แล้วก็ ช่วยแชร์กันด้วยนะ วันที่หก ทาง YouTube นะคะทุกคน ชื่อเพลงยอมล้าวนะคะ ปวลีพรพิมล เพลงใหม่ล่าสุดสำหรับต้นปีนี้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วย เอาไว้มาเต้นกันใน TikTok มีท่าเต้นด้วยนะคะ ทำอะไรคะ โอ้ เขาอยู่กันสองคน เขาชวีทกันสองคนน่ะ เขาไม่ให้เรารู้อะค่ะ อ๋อ มีอะไรนะ หรอ โอ้ แสนดีช่วยเหรอคะ <laughs> แสนดีช่วยปิด <laughs> ดูดิ แสนดีช่วยปิด อ่ะหนึ่งสองสาม โอ้ มีความลับกันด้วย มีความลับกันด้วยเหรอคะ ความลับอะไรนะ บอกได้ไหมอ่ะ
มาปิด
เนาะ ความลับอะไร ฮะ อืออืออือฟ้อง <laughs> อ๋อเหรอคะ ฟัดอีกแล้วเหรอคะ <laughs> ก็หนูแก้มหอมอะค่ะ หนูหัวหอมแก้มหอมอะค่ะ คุณพ่อก็อดใจไม่ไหวนะคะ <laughs> ตาเอ๋ดิ เอ๊ะ
เฮ้ย
ขอบคุณหัวใจค่ะ
เอ้ย
<laughs> จื้อจื้อจื้อ อ๋อ จะบอกว่าราตรีสวัสดิ์เหรอคะ
กล่อมพ่อหน่อยได้ไหม
อ่ะกล่อมคุณพ่อหน่อยค่ะ
กล่อมพ่อหน่อยได้ไหม
กล่อมพ่อได้ไหมคะลูก แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะเดี๋ยวปอจะลงคลิปใหม่นะคะทาง YouTube ช่องเปานะชื่อ เอิร์ธเปา family นะคะทุกคนฝากติดตามด้วยสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับใครที่ติดตามแล้วก็เดี๋ยวจะลงคลิปล่าสุดคลิปใหม่ล่าสุดนะคะ ฝากติดตามด้วยเอิร์ธเปา family ภาษาไทยนะ จ้ะ จ้ะ ฝากติดตามทุกช่องทางด้วยไม่ว่าจะเป็นเพจนะคะเพจเปาวลีแกรมมี่โกอันนี้นะคะ <laughs>
อุ้ม
อือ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 
อุ้ม
มันเคี้ยวมันเคี้ยวเลยอืมเอาเลยจัดการ
มามา มา มา สวัสดีเอสกิโมไง
<laughs> โอ้โหรำคาญพ่อ <laughs> เออ เอ๊ะ จะนอนหรือไม่นอนคะ บ๊ายบายเหรอคะ จะนอนหรือไม่นอนคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย บ๊ายบาย โอ้ โอ้ <laughs> ลงคลิปบ่อยๆเอ่อจะพยายามนะคะแต่ช่วงนี้แม่ถ่ายรายการทุกวันเลยตั้งแต่เช้ายันเย็นนะคะ กลับบ้านมาแม่ก็ง่วงแม่ก็ลืมลง <laughs> แม่จะพยายามนะคะใคร
อืม
ทองหล่อโรงพยาบาล พีเตอร์เป็นไงบ้างนะ <laughs>
ฮัลโหลครับ
แม่ทำหลายอย่างมาก วิธีคุณแม่อืมเอ๊ะยังไงคะ
ครับ ครับผม
น่ารักไม่ไม่รู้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 เลยไม่รู้เลยเหรอมึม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  ใครจื้อแสนดียกมือขึ้นโอ้ เอ้า <laughs> นี่ค่ะโอ้โห อ่ะพี่แรนเดีย พี่แรนเดีย เต็งเต็งเต็ง ไหนคะแสนดีรีวิวสิคะ แสนดีรีวิวพี่แรนเดียดิพี่แรนเดียนี้อันนี้ป้าไอซ์ให้มานะคะ ขอบคุณป้าไอซ์ด้วยนะคะ ใช่ไหม เอามีหลายคนถามว่าแสนดีใช้จุกอะไรนี่แสนดีชอบใช้จุกของพีเจนนะคะ ต้องเป็นอันนี้เลยอันเดียวเท่านั้น อ่ากินหูพี่เรนเดียแล้ว อะไรอีกคะ อันนี้จากโรงพยาบาลศิริราชนะคะ คุณแม่ไปช่วยงานมานะคุณหมอให้ตุ๊กตา พี่พี่มีเนยมานะคะ ให้แสนดี จ้ะจ้ะจ้ะอะไรคะ อ่ะจึงจึงจึง อืออือ อะ อะไรคะ แสนดี ค่ะ จะไปยัง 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 <laughs> แค่น่าจุก จะไปยังคะ ในห้องแสงไม่ค่อยพอ มันมืดนะคะ อันไหน ตุ๊กตานี้ก็คือ สามารถกัดได้ เพราะว่าซักแล้วทุกอย่างคือต้องซักแบบบ่อยมากๆทีมาก เพราะช่วงนี้ฝุ่นเยอะมาก แสนดีไม่ได้ออกไปเดินเที่ยวนอกบ้านเลยค่ะ น่าสงสาร อืม แม่อุ้มไหม แม่อุ้มแล้วนะคะ ทุกคนคะไปแล้วนะคะ นะ นอนกันเนาะ อุ้มกล่อมก่อนเนาะ แล้วค่อยนอนกันนะคะ โอเคไหมคะ อุ้ย อันนี้อ่ะ กัดอันนี้เหรอ นี่ กัดอันนี้นี่ เขาให้กัดตรงนี้นี่ลูก โอ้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  <laughs> นี่ตรงนี้นี่ โอ้ไงละ นี่ไง แสนดีงอแง <laughs> ป่ะ ป่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีก่อน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ อืม สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะก่อนค่ะ โอเค หนูง่วงแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ เอ้า บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ อู้บ๊ายบายค่ะ ปิดไลฟ์แล้ว โอเค โอเค